พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด นะครับ ได้ เชิญ สถาบัน ระดับอุดมศึกษานะครับไม่ว่าจะสถาบันอาชีวศึกษา ในจังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน แปด สถาบันด้วยกันนะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดรวมทั้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบเจ็ด จำนวน สิบ สถาบันด้วยกันนะครับวันนี้ได้มา ร่วมกันทำบันทึกข้อตกลงนะครับ MOU ในเรื่องของการจัดการศึกษาไม่ว่าจะ ระดับระดับปวช ปวส หรือระดับปริญญาตรีนะครับที่นักเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มัธยมศึกษาปีที่หกนะครับของ ของสพม ยี่สิบเจ็ด เรานะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี้นะครับที่จะจบการศึกษาแล้วไปเรียนต่อนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราได้เชิญท่านผู้บริหารสถาบันอาชีวศึกษานะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดมา อันดับแรกคือให้ทางมหาวิทยาลัยและก็ สถาบันอาชีวศึกษานะครับได้นำเสนอเรื่องปัญหาอุปสรรค และความต้องการนะครับในปัจจุบันนะครับการทำ MOU ในวันนี้ก็เพื่อมุ่งเป้าหมายเพื่อที่จะส่งเสริมให้นักเรียนส่วนหนึ่งที่มีความชอบมีความสนใจในด้านการจัดการเรียนการสอนเออในด้านการในด้านการเรียนนะครับอาชีวศึกษา เข้าศึกษาต่อให้มากขึ้นนะครับดังนั้นทางสพม ยี่สิบเจ็ด เราจึงได้เชิญ ทั้งหมดนะครับในสถาบันอาชีวศึกษาในจังหวัดร้อยเอ็ดเรามา และก็มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับในการที่จะส่งต่อนักเรียนเข้าศึกษาต่อนะครับซึ่งมุ่งเป้าหมายให้ทุกสถาบันที่มีทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเราด้วยนะครับอย่างเช่นวันนี้ก็มุ่งเน้นไปที่ทุนการศึกษาเด็กดีมีที่เรียนครับนะครับซึ่งทุกสถาบันก็พร้อมที่จะหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนเราเพื่อศึกษาต่อครับ
ให้โอกาสกับลูกๆและ
สอง
ค่ะ